จไร้ที el, <Rivers> ่น้องเอ้มาในนี่นะบริเลือมีแต่้แต่ไทยมือบริมือบริมือมือเป่าไดที่น้องเอ้มามีถงมีไทมีใหม่มีมือมือน้ำยำมีกับแบ่งกันกินถ้ายำบมี่กัแล้วก็มนงลนนกัสบายดีไน้องอนเดี๋สิไปเดวแบเดินบันดูนี่ถ้าจอยไปกินดอมพี่น้องแต่ ไก่กัสิไปกันตอนแรกไก่ราะไก่บัวสบายมันเอาแขะะ่างมึงน่อยหลังะยังแดงหรอแล้วอ้างแ้อมาไงไจะเพะยังฟอป๊าเคิงปนตีอ่ไปเลยคนตี็ขยังนอนเทาก่อนน้าอุ้งี่ก็มี ถ้าเปซเซอร์เรีเขาเพื่ออะไรครับกันเพราะเขาบอกได้บอกเฮือนถ้าถ้าสืบปู่ป้ามาถูกโขดแล้วเขาเดียวกันเขาก็บอกเั่นไอแม่เคยเคยเคยใหมอดเคออกคือใส่แล้วแม่บาอนเนี่ยบางบอกรอท้อนครับท่องเหล่งจิอาคท้องเหล่กเทิงมนแตายกาพะว่าไอเพราว่าด้านหน้าที่ท้องขังนี้เขาป้าไปยิงเขาขัน ใส่ไยครับมมอใส่คือใส่นะผมไปมันยุ่มใส่บ่ได้มาเลยมาไปแล้วนะไปแล้วนะฮะไปเลยพี่น้อยสัจ่อยไปเลยส่นไก่กนนอน นอนเกาอยู <function als> really ่คนเดียวนอนบ่สบายอยู่คนเดียวจะไปไก่ไปกินเนียงมีหน่อยจะไปแผลยังไก่ขอคุณลลายเร้่อถูกกำลังใจเล้วอที่หายีกำลังใจไก่ เอกใจอ้ายหลายนาะทีเป็นห่วงใจไก่เราแลวก็ูแรเขาก็ไก่มาตลอดพ่นีกับหัวทุกคนเป็นไรราะงใหญ่เป็นน้มันโควิดบผ่ส่วนอีเม่ผิดกับบอสบายไม่ผิดกันเด็นทางเนราเนาทีนี้ พี่น้องหลายๆคนเ้อก็เบิ่งยังอยู่คองเพรว่าไ่ับมฮูอะทีไปต่อมือดงน้อไก่ก็เมือยน้อชยมือเห็นนั่งกันมอมือมืฮูุู้ไเนมันรือเปเมือรว่าเป็นกาบ่เอา ได้ยังไงะป้อมแล้วเช่องโตกับถั่วแจ่วแล้วคือรดีนคือเอาไข่กินหม่เอาเงินเ่าไปแล้วเอา้ยก็ทำกินเจ้าเยที่เป็นยังเออพอลนอนดอก คดรัเบเก็บเปลี่ยนอาหารกันได้ไห้สมาดีพี่นอ้องพาแล้มาอย่างางเล่นมาชมน้ำเพนนลินนล่แหละมาบุงเพลินขายอย่างคายยังคายยังขวบอู้แงมงแขงแมงตะแตนอืมใ,บใ,บใ,ใส่หอใบไม้ใส่เอาเบ็ดเ่มาขึ้นเ่ ไม่กรไกลเห็นยังอยู่วมันเช็ดยังยุ่มนันนักนูนออกคายั่วออกดเลยเด้อบอกไปไปบอกไปบอกตัวมันมันถิ่บกะว่ามันอยไเป็นยังมัน right. uh ิบกะดิไม่เออโทรไปน้มันมือไดกแต่มีเวลาคน่ะปยังมึงช่มีเวลาวันจะโทรมาหาาอตลอดเด้อมันนะ แต่บ <ừ> ่โทมาจ้าคื่อไเล่างไปไสมันจังโมมีเวล่าไหว้าเห็งานงามึงหต้งขึนบอ่เอามาใส่มืนี่ซิงไปเนเนี่ยบ่อกวยขึ้นกวแล้วเนาะเนีในนาเขาได้มดในหน้าเขาไดเออ สมมติในีหลายเรียบร้อยอ่ะบ่นี่ลายเลี้บวดอยออกมันไม่เงินเท่าไหร่จดไว้บ่จดนั่นแล้วเนาะสำหรับเดือนนีสองล้านหนึ่งซนเก้าสิบแปดพันกัเงนบาทอบสามล้านตีสามล้านแล้วแม่จัะสามล้านกับ บาดเมื่อนี้เอาน้ตไมาอีกแก่นึงมนี้เริ่มต้นใเดือนสามล้านเงินบาทลนะเินบาะมบเมนนั่นนตอนนี้นะตอนตีมันรวมมันาเท่าไรสามล้านพันสองานห้ามันเกินหมื่นพันลนะสามล้านมันเก่าบพันเลยมันาทุนแล้วิกอ

เด็กสางวุ้นลลายนี่เสางแน่เนาะมีน้ำสางน้ำมีสำไดยหิดสำนั่น,น,นเราซิ้นเมย์จมหลองมาได้เป็นเค้งมาตัวหนึ่งกับขิ้งกะปิไปฮาไปห้าบาอืมมซือ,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 อกระด้กระด้มาตัวหนึ่งาาอลยะมนี่ ขนาดผัวยังเเด้อตัวมันอันนั้นเล็กตูนะเก้มันเห็นตัูนะตกูนแม่ัวแม่เกลี่มีเสขนาดได้ตัวเ็ดว้าเ็ดลวบปาเลยชาบ้าเซ็ตได้ลเฮ้ยเอาอันออมในเรื่องีอะไรสีเกลีไม่ใช่จริงครับเอาเขาไปซีเลยค่ะเอาเขาเลยอย่างนั้ ข้ามเชียงรายทีไรกันไหนเนาะฝ่านจะมีเขาขี่คายอยู่จังฉันมันได้ชิย่างกระเดยกระเดียมางหมูเอาตัวมบิร์นโหลดอย่างนี้ กระถูกแล้วรับบุอเนียังบคตายันนี่ยบุกีขาวเด้๋ยวนี้ข่าวเดี๋ยวนี้ซ้ำคิดตายสอบรักอค่บุันเนี่ยหม็นอีกทุนบได้จีนบุกจีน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 จ้นจีนจีนจีนีนจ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 นจีนนักนาีนจีนจีนัีนจ้แจีนจีนนจนจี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 นจ้นอีนีนจีน่นีจีนนีนจีน มันเห็นแน่เลยทีอันนันใช่หราอน้งใมเีงว่างัวมึงหนังไรได้ว่างวงมือมือตหนักเด้ือ่าแสดง่ามึงคายได้วมึงหาใไดือค่าเหมือนจม่มสกปรกนี่ยางกระสือหมือนเดียนนี้ว่ะคอยเพิดเนว่าเอาพักออมาในสิลวกเห็นได้ยังไงที่เพ้ย ไมอไปไรปุนเนาะยานะคือเอ,อ,เอาสายางเป่งไปต่อไปห,อนหนไ,ปหได้แต่ให้ได้จมาให้ตัเบิ่งว่าเนียอ้ายเป็นแค่อ้ายเป็นแค่อ้ายเนี <c oughs> ย่ยก ไอเห็ดคือเก่าไปเ็กน้อยมากสไลายคนเศร้านี่นะไอเห็ดคือเก่านะเนื้อมีใหญ่เ้อเห็ดนี้ได้คือเก่านะคบมาคล้ายนเสียบักม้นเองค่ะเกาพันะเจเขาเมื่อไหร่งบบได้ซ้อเจ้าพี่เจ้าพี่แต่่เจ้าเลยทำไมมีข้าเจ้านี่เมาจข้าพัด้าเจ้าพราเจ้าซใช่ไหมขาเจ้าสอเชียวันนี้คิได้ซื้อแล้ว

ทั่วในนี่เลยมืออาต็มใหม่นันมาได้นี้ใม่นี้มือผมได้พี่น้อยดมีถุงมีอใส่มือน้ำได้ดนายธรรมดาได้น่อนช่วันท่ว่อนัางปลูกะพี่หน่อมาแคใหญ่เลยนะอือนนมา้าสดวม้่อ เอ,ออพยา,าแล้วออกกันได้อยู่ว่านนี่ก็ดีเขาหายอยู่ถ้าเรากินโน่บอกมาหายยามันบอกมันลายอยู่ลายอยู่ใครหายไอ้สาวนำเขาหายาหนำใช่ฮูท้ทนสวรรค์บ่หมู่กันเขาเป็น youtube กันใช่เล,เลยอึมมาในนี่นะบริเลือมีแต่ส้มแต่ไทยเมือมอม่อบริเมื่อบริเมื่อมือเป่าได ยั้มีกับแบ่งกันกินถ้ายงบมีกับแล้วบมีกัแ่งหลิ้ำกนท่นี้แห้งเลยแป็นมานีด้วยมืออ้ต่อนหนัง่าไม่ก่อนเลยาวลูไปซีลยว่ท่นได้อนหนังอานไม่ยางมาผีก่อนดี ดยกเด้อดยดยู่ที่น้ดยด้สาธุสาธแล้วพี่น้องไก่ก็ขอจบคลิปลงมีสัี้แล้บพี่น้องเด้อขอกป็นใหม่คนะายูแห้งสุกผักแขงแรงรำรวยวยเด้อพี่น้อง